แบบเนี้ยที่จริงอ่ะมันต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบส่วนประกอบอะไรบ้างพี่ ตั้งแต่การขุดตั้งแต่มีท่อมีอะไรมีหม้อแปลงมี ที่ใส่น้ำมันเนี่ยครับมันต้องมีอะไรบ้าง การเอาให้มาเอาให้เกษตรกรมามันครบไหมหรือว่าเหมือนมันมีการตัดทอนอะไรหรือเปล่า
ไม่ครบครับ
อืม
ไม่ครบนะครับ อย่างพื้นที่อุบล นะครับพื้นที่
อืม
ที่เขตอุบลนะฮะผมจำเขตชื่อเขตไม่ได้นะฮะ
ครับ
นะครับ ที่นั่นเขามีนะครับเขามีสายยาง
อ่า
200 เมตรนะฮะ
อืม
สายยางในน้ำนะฮะสายยางส่งน้ำนะ
ครับ อืม
200 เมตรเขามีให้ นะครับ
อ่า
แต่เขต10อุดรเนี่ยไม่มี
อืม
นะครับ
อืม
ทุกพื้นที่ในมุกดาหารมี5จุดนะครับ
อืม
ชาวบ้านบอกว่าพูดเหมือนกันหมดเลยว่าทางกรมเนี่ย จะให้มาสายยางส่งน้ำ200 เมตร
อืม
สุดท้ายก็ไม่ให้มา
อ
นะคืรับ
ม
โรงเรือนเนี่ยก็ทำเอง
อืม
นะครับโรงเรือนเนี่ย
อืม
กันแดดกันฝนเนี่ยเครื่องก็ทำเองนะครับ
อืม
ท่อส่งน้ำเนี่ยก็ซื้อกันเอง
อ่า
นะครับนั่นหมายความว่า 333,800 บาทเนี่ยได้แค่นี้ฮะได้เครื่องปั่นไฟ
อืม อ่า
ได้ตัว submerse นะครับก็มีป้าย3 อย่างเนี่ย
อืม อืม
333,800 บาทนะครับ
อืม
ที่เหลือนั่นคือชาวบ้านเป็นภาระผลักภาระให้ชาวบ้าน นะครับ
อืม เพราะว่าการเลือกพื้นที่มันอยู่ห่างไกลไหมครับพี่หรือว่าการเลือกพื้นที่ที่เจาะมันไม่รองรับระบบไฟฟ้าหรือเปล่าหรือว่ายังไงอยู่กลางทุ่งนาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ทางกรมก็รู้นะครับ
อืม
เวลาไปสำรวจเนี่ย คือชาวบ้านเนี่ยมีหน้าที่รวบรวมโฉนด
อืม
รวบรวมสมาชิกแล้วก็ส่งเรื่องผ่านอบต
ครับ
นะครับผ่าน องค์กรส่วนปกครององค์กรท้องถิ่นนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ทางกรมเนี่ยก็จะลงมาส่งบุคลากรส่งเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
มาสำรวจว่าตรงไหนมีน้ำอะไรยังไง นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ของกรมนะครับที่จะหาจุดเจาะน้ำนะครับ
อืม
ทีนี้จุดเจาะน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่กลางทุ่งนา
อืม
อยู่ไกลกับ สายไฟ
อืมอืมอืม
นะครับ
ก็ไม่เหมาะอืมอืม
ไม่เหมาะ นะครับ เพราะไม่มีไฟฟ้าก็ไปใช้น้ำมันโซล่าน้ำมันโซล่าก็แพง
อืม
และรุ่นนี้กินน้ำมันด้วย นะครับชาวบ้านส่วนใหญ่เขาบอกว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย
อืม
สู้เอายกเครื่องคืนไป
อืม
นะครับเอาแผงโซล่าเซลล์เอาแสงอาทิตย์พระอาทิตย์นะฮะ
อืมอืม
แสงอาทิตย์นะเขาเรียกอะไรฮะโซลาร์เซลล์ใช่ไหมฮะ
ครับอืม
เอาอย่างนั้นดีกว่าฮะ
อืม
เอาอย่างนั้นมาให้ดีกว่า นะครับติดทีเดียวก็ชาวบ้านก็ใช้น้ำได้ตลอดและไม่ต้องจ่ายค่าไฟ
อืม อืม
นะครับ
อืม โอเคครับพี่ชัดเจนครับ